สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับผม ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ร้านเฮงๆนะครับผม และเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อไปด้วยนะครับพี่ๆ วันนี้มารับชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับผม หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม เนื้อทองฝาบาทนะครับผม สวยๆกันเลยพี่ สวยๆ เหรียญทองฝาบาท เหรียญทองฝาบาทนะครับ หลังมงกุฎพระเจ้านะให้นะ หลังมงกุฎพระเจ้า สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ สวยๆกันเลยนะครับ สวยๆกันเลย รายการที่หนึ่งนะขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนร้อยเก้าปี เหรียญหลวงปู่หมุนร้อยเก้าปี วัดบ้านจานนะครับ หลังนารายณ์ทรงครุฑ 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 สวยๆก็เลยพี่ สวย หลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุน รายการนี้ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สามนะครับ รายการที่สามหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง สวยๆเก่าๆเดิมกันเลยพี่ สวยๆเก่าๆกันเลย สวยๆเก่าๆกันเลยพี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นพระพุทธโสธร นะพุทธโสธร สองสี่หกศูนย์นะครับสองสี่หกศูนย์ สองสี่หกศูนย์นะ น่าจะพิมพ์อุชัดนะครับผม สองสี่หกศูนย์สวยๆเก่าๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆกันเลยนะฮะ สวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่ห้าพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษพิมพ์มีเข็มนะพี่นะ มีเข็ม สวยๆ กันเลยพี่ พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษวัดสุทัศน์ปีสองพันห้าร้อยครับสองพันห้าร้อย สวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลย รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหก ครับ สองสี่หกหก สวยๆกันเลยพี่ สวยๆกันเลย สองสี่หกหก หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เหรียญหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกครับผม สองสี่แปดห้านะครับสวยๆกันเลยพี่ สวยๆกันเลย อ่าสวยๆกันเลยรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็น เหรียญหลวงปู่เผือก เหรียญหลวงปู่เผือกนะครับหลังพระพุทธนะวัดกิ่งแก้ว สองสี่เก้าหกเนื้อทองแดงไหลทอง หลวงปู่เผือกนะครับผมหลัง พระพุทธ สวยๆกันเลยพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะรายการที่แปดนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทต่อมารายการที่เก้า รายการที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่เก่าๆกันเลย สวยๆกันเลยพี่ ครับรอยตะไบนะนะรอยตัดรอยตะไบ หน้าตาคมชัดกันเลย สวยๆเลยพี่แล้วหลวงพ่อเงินนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมารายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นหลวงปู่ทวด เจ็บน้ำทะเลจืดนะพระเศียรโตครับพระเศียรโต หลวงปู่ทวดพระเศียรโต ปีสองพันห้าร้อยฮะหลังหลวงปู่ทิม หลังหลวงปู่ทิม สวยๆกันเลยพี่สวยๆ หลังหลวงปู่ทิมนะ ไปสวยกันเลยนะครับ หลังหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะฮะห้าร้อยบาทพี่ขอห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดไปเรียนหลวง เหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ พิมพ์เลขเจ็ดนะพี่นะ พิมพ์เลขเจ็ด เนื้อทองแดง หรือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมารายการที่สิบสองเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ให้พิมพ์แข้งตรงนะครับแข้งตรง แล้วปิ้นปิ้นกันเลย หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบเล็ก นะครับสวยๆกันเลยพี่สวยๆ ลึกสนิมเขียวกันเลยครับผมรายการนี้ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามไปเรียนนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ หนึ่งแปดนะครับเนาะนั่งพานหลวงปู่ทิม นั่งพานหลวงปู่ทิมหนึ่งแปด ต่อโค้ดตัวทอไว้ด้วยฮะ ต่อโค้ดตัวทอขอโทษทีครับพี่ มือเลื่อน ต่อโค้ดตัวทอครับเนื้อทองแดงลมดำนะ ด้านหลังยันแปดทิศ บล็อกจิก สวยๆเก่าๆเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยเนี่ยสวยๆกันเลย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รายการนี้ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมารายการที่สี่เป็นหลวงพ่อผางหลวงพ่อผาง จิตติคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะฮะสวยๆกันเลย บล็อกสระเอคอติ่งนะครับบล็อกสระเอคอติ่ง ปีสิบสองสวยๆ เก่าๆกันเลย นะครับสวยๆกันเลยนะรายการนี้ผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆกันเลยพิมพ์หนังสือโค้งนะหนังสือโค้งดอกจันโค้ง สวยๆกันเลยพี่ อืมสวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่เก่าๆกันเลยเนาะ รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็น รายการที่สิบหกเป็นหลวงพ่อสดหลวงพ่อสดหรือ พระมงคลเทพมุนีวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่ระลึกถวายภัตตาหารนะพี่นะที่ระลึกถวายภัตตาหาร สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่นะ สวยๆกันเลยนะครับ หน้าตาคมชัดเนาะรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ รุ่นแรกนะครับ สวยๆก็เลย บล็อกหมายเลขเจ็ด บล็อกเลขเจ็ดนะครับผม น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลมดำแล้วเนาะ ขอบตัดคมชัดอะไรครับพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยสวยๆเดิมๆกันเลยครับผม ห่วงนะครับสวยๆเดิมๆกันเลย รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทที่ห้าร้อยบาทต่อมา รายการที่สิบแปดนะครับสมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆังนะสวยๆ เก่าๆเม็ด แร่นะฮะมวลสารดีๆกันเลยนะครับผม สมเด็จวัดระฆัง อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะไม่แน่ใจพิมพ์ฐานแซมครับ สวยๆกันเลยพี่รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อไข่ เหรียญหลวงพ่อไข่ วัดเชิงเลนเหรียญหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลน เหรียญหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนเป็น รุ่นแรกนะปีสองสี่เจ็ดสามนะทองแดงนะพี่นะ หลังมีรอยจานนะพี่ หลังมีรอยจาน หลังมีรอยจานเก่าๆกันเลยพี่เก่าๆเดิมๆกันเลย สวยๆกันเลยครับ เก่าสวยๆกันเลยเนาะรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานน่าจะเป็นเนื้อเงินยวงนะครับ สวยๆกันเลยพี่เก่าๆกันเลยนะเก่าๆกันเลย สวยๆเก่าๆกันเลย รอยตัดรอยตะไบนะพี่นะ คมชัดกันเลย อ่ารายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสองห้าหนึ่งศูนย์นะสวยๆกันเลยพี่ สวยเลย รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมารายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดบ้านนาหัวช้างสกลนคร รุ่นสองสิบต่อสร้างถวายครับสองห้าศูนย์เจ็ดสวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยนะครับ สวยๆกันเลยพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผม สวยราคานี้ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม เหรียญหลวงพ่อแช่ม นะครับหลวงพ่อแช่มวัดนายางเพชรบุรีนะสองสี่เจ็ดสามนะครับผม เหรียญจะคล้ายๆหลวงพ่อฉุยนะพี่นะ หลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อแช่ม วัดนายาง หูเชื่อมนะครับสวยๆกันเลยเก่าๆเลยพี่ เก่าๆกันเลยเนาะ หลวงพ่อแช่มขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมา รายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อมุ้ยครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สุพรรณบุรี หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สุพรรณบุรี อ่าเป็นเหรียญเสาห้าสองห้าหนึ่งหกนะครับเหรียญเสาห้า เนื้อทองแดง สวยๆกันเลยพี่เก่าๆกันเลยนะ หลวงพ่อมุ้ย คมชัดกันเลยหูห่วง สวยๆเลยครับรายการที่ยี่สิบสี่ผมขอห้าร้อยบาทครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้าเป็นสมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดระฆังเก่าๆเลยพี่ สมเด็จวัดระฆัง สวยๆนะอยู่ในกรอบเลี่ยมพลาสติกนะไอ้กรอบเลี่ยมสแตนเลส กรอบเลี่ยมสแตนเลสนะครับผม กรอบเลี่ยมสแตนเลสอย่างดีเลย นะครับสมเด็จวัดระฆังผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นะครับ พิมพ์ตัวหนังสือนะ สวยๆอยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะครับเลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับผม เลี่ยมกรอบสแตนเลสอย่างดีรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินรับรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการที่ยี่สิบเจ็ดจอบเล็กหลวงพ่อเงิน น่าจะเป็นเนื้อสำริดเงินนะฮะ ห่วงปิ้นๆกันเลยครับ เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่เก่าๆกันเลยเนาะ สวยๆกันเลยครับผมรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมารายการที่ยี่สิบแปดรายการที่ยี่สิบแปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลย สวยๆกันเลยนะครับคมชัดกันเลยนะพี่นะ เส้นสายคมชัดจีวรริ้วจีวรนะรอยตัดรอยตะไบนะพี่นะ รอยตัดรอยตะไบนะครับผมสวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยพี่ ลงรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานผมขอห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็น หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐมพระผงนะครับหลวงพ่อเปิ่นขี่เสืออยู่ในกรอบพลาสติกนะครับอยู่ในกรอบพลาสติก อยู่ในกรอบพลาสติกมีรอยชำรุดนะฮะ รอยเลี่ยมหักมานะพี่รอยเลี่ยมหักมา ดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่นะก่อนที่จะโทรมาปิดนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่เลยพี่ถ้าดูชอบใช่องค์ไหนก็โทรมาปิดได้เลยนะครับผม รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทต่อมารายการที่สามสิบรายการที่สามสิบเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่ไข่ปลานะจอบใหญ่ไข่ปลา หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม เก่าๆกันเลยฮะ เก่าๆกันเลยจอบใหญ่ไข่ปลา สวยๆสวยๆกันเลยครับรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อยู่ในเลี่ยมกรอบทอง ไบคอน กรอบทองน่าจะเป็นไบคอนนะฮะ สวยๆกันเลยพี่คมชัดกันเลยนะฮะ รายการนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทต่อมารายการที่สามสิบแปด เป็นน้ำเต้านะครับไม่ทราบที่มานะพี่นะเป็นน้ำเต้าไม่ทราบที่มา น้ำเต้าน่าจะเป็นตะกั่วนะครับ น้ำเต้าตะกั่ว หนักปึงเลยพี่ เก่าๆกันเลยพี่ไม่ทราบที่มาเหมือนกันนะฮะ การที่สามสิบสองนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาท ต่อมา สมเด็จนางพญานางพญาพิมพ์นางพญา โอ้โหพระเนื้อดินนะพี่นะพระเนื้อดินเก่าๆกันเลยพี่นางพญา สมเด็จนางพญาเก่าๆกันเลยนะครับเก่าๆกันเลย อ่าสมเด็จนางพญา สวยๆเก่าๆกันเลยพี่รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทพี่สี่รายการที่สามสิบสาม ต่อมารายการที่สามสิบสี่ รายการที่สามสิบสี่นะฮะหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะสุสานไตรรักษ์ จมูก หายไปหน่อยนะครับจมูกปากหายไปแล้วผ่านการใช้งานมานะพี่นะ ผ่านการใช้งานมา เหรียญแตงโมเนาะ สวยๆ อ่าเลยสวยๆกันเลย หลวงพ่อเกษมเขมโกรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่รายการที่สามสิบสี่ ต่อมารายการที่สามสิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินอยู่ในเลี่ยม ทองนะครับอยู่ในเลี่ยมทองไบคอน สวยงามกันเลยพี่ จะเก่าๆกันเลยนะครับ เก่าๆสวยๆกันเลยครับเก่าๆสวยๆกันเลย รายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทเช่นเดิมครับห้าร้อยบาทรายการต่อไปรายการที่สามสิบหก พระกำแพง ลีลาเม็ดขนุน พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนพระเนื้อดิน ที่สวยเข้มขลังกันเลยนะครับผมรายการนี้ พระกำ เม็ดขนุนพระ ลีลาเม็ดขนุนนะครับสวยๆกันเลยพี่สวยๆกันเลยเนาะ พระเนื้อดินนะครับ สวยๆเก่าๆเลยพี่รายการนี้ขอห้าสี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาท ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะ สวยๆกันเลยพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยๆกันเลยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินโอ้รอยปั๊มเละไปหน่อย ผมได้มาแบบนี้นะพี่เนาะ น่าจะเป็นหนึ่งห้าพิมพ์คอ L นะ หนึ่งห้าพิมพ์คอ L รายการขอห้าร้อยบาทที่รายการสามเจ็ด ต่อมาเป็นซุ้มกอครับซุ้มกอ ซุ้มกอข้างลายกระหนกเนาะพี่เนาะ กระหนกข้างซุ้มกอ พระเนื้อดินนะฮะสวย กำแพงซุ้มกอสวยๆกันเลยครับพี่สวยๆกันเลย กำแพงซุ้มกอเนื้อดินนะฮะรายการนี้ผมขออยู่ที่สี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาทรายการสามแปดต่อมารายการที่สามสิบเก้า มาอีกแล้วรูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัด น่าจะเป็นวัดบางคลานนะอยู่ในเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองใบค่อนนะครับ สวยๆเลยครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆกันเลยเนาะ เก่ากันเลย รายการนี้หัวขออยู่ที่ห้าร้อยบาทพี่ ต่อมารายการที่สี่สิบครับสี่สิบเป็นสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆังเก่าๆกันเลยนะพี่เก่าๆเลยอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะพี่นะ ผมได้มาแบบแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆกันเลยครับเลี่ยมสแตนเลสปิดหลังนะ สวยๆกันเลยนะครับ รายการที่สิบ สี่สิบเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะพี่ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่นะก่อนจะจากกันไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าดูชอบดูใช่องค์ไหนโทรมาปิดได้เลยนะครับพี่ๆนะ รายการสุดท้ายเนี่ยขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ